เบิ่งเด้อกาดำฮ้องคักฮ้องแน่ มันบินมาหากิน กาดำ บินมาหาอาหารกิน แอบไว้ย้านมันเห็นย้านมันบินหนี แอบต้นไม้ไว้ อื้อ ฮ้องคักคัก เบิ่งมันหาจิกมันอยากกินอันนั้นอันนี้ ตามประสา กาตัวใหญ่ใหญ่ ป้าเดือนย้านมันแล่นหนีก่อน ย้านมันบินหนีก่อนเนาะค่ะเนาะ มันฮ้องตัวใหญ่คือหยัง กา ป๊าด ปากเป็นตาย้านให้มัน ตัวบักใหญ่เอาโลด มันไปพู้นแล้ว มานี่ล่ะ เท่านี้ก่อนเด้อ มันสิบินหนี ป้าเดือนสิให้จบเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เบิ่งกามาหากินขยะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พาเล่มงาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ให้สุขภาพแข็งแรง ทำมาหากินเจริญก้าวหน้าเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ